สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโรป้าลีกเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะก็เป็นเกมนัดที่ 4 ในรอบแบ่งกลุ่มประจำเช้าวันศุกร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2020 เริ่มกันที่ซีแบบครูซเปิดบ้านแพ้กับโรม่าไป 0-2 CSKA โซเฟียก็แพ้ยังบอย 0-1 ดาวด็อกแพ้ให้กับลาปิดเวนนา 1-3 โมแพ้ให้กับอาร์เซนอลไป 0-3 ไบเออร์เลเวอร์คูเซนเปิดบ้านถล่มฮาเบลเบเชวาไป 4-1 นีดแพ้คาบ้านให้กับสลาเวียปาร์ค 1-3 สตองดาลีแอชเฉือนเอาชนะเล็กพอสแนน 2-1 แล้วก็แลงเจอร์เสมอกับเบนฟิก้าไป 2-2 PSV ไฮเดเฟนก็เฉือนเอาชนะ PAOK ไป 3-2 กานาดาเฉือนเอาชนะอโมเนียนิโคเซีย 2-1 นาโปลีเปิดบ้านเอาชนะลีเจกา 2-0 เอซอักมาเสมอกับเรอัลโซซิดัดไป 0-0 เอซีบากาเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ 3-3 AKA เทนแพ้คาบ้านให้กับซอยาลูฮาน 0-3 สปาร์ตาปาก็ถล่มเอาชนะเซลติกไป 4-1 ลีลก็เปิดบ้านเสมอกับ AC มิลานไป 1-1 กระบักแพ้คาบ้านให้กับซิวาสปอร์ 2-3 มาคาบีเทอวีฟเสมอเบียริว 1-1 สเปอร์ครับเปิดบ้านถล่มลูโดเกเลตแลสกาดไป 4-0 LASK แพ้คาบ้านให้กับอันทเวิร์ป 0-2 โวลเบเกอร์แพ้ให้กับดินาโมซาเกบ 0-3 CSKA มอสโกเสมอกับเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมไป 0-0 สโลวานลิเบเล็กแพ้คาบ้านให้กับทางฮอฟเฟนไฮม์ไป 0-2 เกนก็แพ้ให้กับเซเวนาสเวดาไป 0-2 เช่นกัน ไปดูกันที่ตารางคะแนนฮะ เริ่มกันที่กลุ่ม A อันดับ 1 ตอนนี้ก็เป็นโรม่ามีอยู่ 10 คะแนน อันดับ 2 ยังบอย 7 คะแนน อันดับ 3 CFR Cluj 4 คะแนน อันดับ 4 ก็เป็น CSKA โซเฟียมีอยู่ 1 คะแนน กลุ่มนี้เนี่ยโรม่าเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นทีมแรกแน่นอน 100% แล้วนะครับ กลุ่ม B อันดับ 1 ตอนนี้เป็นอาร์เซนอลฮะ 4 นัดชนะรวดเก็บไป 12 คะแนนเต็ม อันดับ 2 แล้วก็ 3 อย่างโม แล้วก็ราปิดเวียนนามีทีมละ 6 คะแนน แต่ว่า Head to Head โมดีกว่าเลยอยู่ที่ 2 ไป อันดับ 4 เป็นดาวดอครับ แพ้รวดเก็บไป 0 คะแนน กลุ่มนี้อาร์เซนอลผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นทีมแรกของกลุ่ม กลุ่ม C อันดับ 1 ตอนนี้เป็นสลาเวียปาร์คมี 9 คะแนน อันดับ 2 ไบเออร์เลเวอร์คูเซนมี 9 คะแนนเช่นกัน แต่ว่า Head to Head สลาเวียปาร์คดีกว่าไบเออร์เลยอยู่จ่าฝูงไป อันดับ 3 เป็นนีดมี 3 คะแนน เช่นเดียวกับอันดับ 4 ฮาเปลเบเชวามี 3 คะแนนเหมือนกัน แต่ว่า Head to Head เนี่ยนีดดีกว่าเบเชวาครับเลยอยู่ที่ 3 ไปนะฮะ กลุ่มนี้ก็ต้องบอกว่าสลาเวียปาร์คกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนเกือบเข้ารอบแน่นอน 100% ทั้ง 2 ทีมแล้ว มาที่กลุ่ม D อันดับ 1 ตอนนี้ก็เป็นแรนเจอร์ครับ เก็บไป 8 คะแนน เช่นเดียวกับอันดับ 2 อย่างเบนฟิก้ามี 8 คะแนนเหมือนกัน แต่ว่า Head to Head เนี่ยแรนเจอร์ดีกว่าเลยอยู่เป็นจ่าฝูงไป อันดับ 3 เป็นเล็กซ์พอร์ตแนนมี 3 คะแนน อันดับ 4 สตองดาร์ลีแอดก็ 3 คะแนนเช่นกัน กลุ่ม E อันดับ 1 ตอนนี้เป็นกานาดามี 10 คะแนน อันดับ 2 PSV Eindhoven มี 6 คะแนน อันดับ 3 PAOK 5 คะแนน อันดับ 4 อโมเนียนิโคเซีย 5 เก็บไป 1 คะแนน กลุ่ม F อันดับ 1 ตอนนี้เป็นนาโปลีเก็บไป 9 คะแนน อันดับ 2 เรอัลโซซิดาด7 คะแนน อันดับ 3 AZ อักมา7 คะแนนเหมือนกัน ก็คู่นี้นะฮะโซซิดาด Head to Head ดีกว่าเลยอยู่ที่ 2 ไป ในขณะที่อันดับ 4 ก็เป็นลีเจกาครับแพ้รวดมีอยู่ 0 คะแนน กลุ่ม G อันดับ 1 ตอนนี้เป็นเลสเตอร์มีอยู่ 10 คะแนน อันดับ 2 SC บาก้า7 คะแนน อันดับ 3 AEK เอเธน3 คะแนน เช่นเดียวกับอันดับ 4 ซอยาลูฮานครับมี 3 คะแนนเหมือนกันกลุ่มนี้เลสเตอร์ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นทีมแรกของกลุ่มไปแล้ว กลุ่ม H อันดับ 1 ตอนนี้เป็นลิวมี 8 คะแนน อันดับ 2 AC มิลาน 7 คะแนน อันดับ 3 สปาร์ตาปาร์ค 6 คะแนน อันดับ 4 ก็เซลติกฮะเก็บไปแค่ 1 คะแนน กลุ่ม I อันดับ 1 ตอนนี้เป็นเบียริลมีอยู่ 10 คะแนน อันดับ 2 มาคาบี้เทลอาวีฟ 7 คะแนน อันดับ 3 ซิวาสปอร์ 6 คะแนน อันดับ 4 กาลาบักแพ้รวดครับเก็บไป 0 คะแนน กลุ่ม J อันดับ 1 ตอนนี้เป็นรอยัลอันทเวิร์ปเก็บไป 9 คะแนน อันดับ 2 สเปอร์มี 9 คะแนนเหมือนกัน แต่ว่า Head to Head ตอนนี้เนี่ยอันทเวิร์ปดีกว่าสเปอร์ครับเลยอยู่เป็นจ่าฝูงไป กลับมาที่อันดับ 3 ตอนนี้เป็น LASK มีอยู่ 6 คะแนน อันดับ 4 ลูโดโกเรตแพ้รวดครับเก็บไป 0 คะแนน กลุ่ม K อันดับ 1 ตอนนี้เป็นดินาโมซาเกรบเก็บไป 8 คะแนน อันดับ 2 เฟียนูร์ด5 คะแนน อันดับ 3 โวลเบเกอร์ 4 คะแนน อันดับ 4 ก็ CSKA มอสโกมีอยู่ 3 คะแนน กลุ่ม L อันดับ 1 ตอนนี้เป็นฮอฟเฟนไฮม์เก็บไป 12 คะแนนเต็ม อันดับ 2 เซเวนาสเวด้า 9 คะแนน อันดับ 3 สโลวานลิเบเล็ก 3 คะแนน อันดับ 4 ก็เกนครับมีอยู่ 0 คะแนน กลุ่มนี้ฮอฟเฟนไฮม์เข้ารอบแน่นอน 100% ส่วนเซเวนาสเวด้าก็ 99.99% เดี๋ยวเรามาส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ จะเป็นเกมที่ 5 ของรอบแบ่งกลุ่มจะเตะในเช้าวันศุกร์ที่ 4 ธันวาคมนี้นะฮะ ก็จะมีเซียบาครูชเปิดบ้านเจอ CSKA โซเฟีย โรมาพบยังบอย โมเปิดบ้านเจอดาวด็อก อาร์เซนอลจะเล่นในบ้านพบกับลาปิดเวียนนา นีสเปิดบ้านเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนสลาเวปาร์คพบกับฮาโปเอลเบเชวาแลนเจอร์เล่นในบ้านเจอสตองลาดีแอดเบนฟิก้าก็จะพบกับเล็กซ์พอร์ตแนน กรานาดาก็จะเล่นในบ้านเจอกับ PSV ไฮโดเฟน ออมเนียนิโคเซียพบ PAOK AZ แอคมาเปิดบ้านเจอนาโปลี แล้วโซซิดาจะเล่นในบ้านเจอลิเจกา AEK เอเธนพบ SC บากาซอยาลูฮานเปิดบ้านพบกับเลสเตอร์ซิตี้ลิวพบกับทางสปาร์ตาปาร์คเอซีมิลานก็จะเล่นในบ้านเจอกับเซลติก มาคาบี้เทลอาวีฟก็จะพบกับการาบักซิวาสปอร์เปิดบ้านเจอกับเบียริล LASK ลินส์ครับพบกับทางสเปอร์ อันทเวิร์ปเปิดบ้านเจอลูโดโกเรตลาสการ์ด CSKA มอสโกพบกับโวลเบเกอร์เฟียนูร์ดเปิดบ้านเจอดินาโมซาเกบเกนจะต้อนรับการมาเยือนของสโลวานลิเบเล็กและก็เซเวนาสเวตนาพบกับทางฮอฟเฟนไฮม์